หอมครับ
เรียนไหนพ่อเอก
ครับสวัสดีครับผมกดส่องบ่าวอีสานพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นใบกะเพรา
ครับ
นี่อันนี้ใบยีราครับพี่น้องใบยีรา
ได้
ครับผมเนาะ FC ก็
อันนี้ผัดสองสูตรเด้สูตรกะเพรากับสูตรคนละถ้วยเด้
มาทำบุญเรื่อยๆพี่น้อง
อ๋อนี่คือว่า สิใส่สอง
พี่น้องแฟนๆที่มาก
สูตรครับอันนี้เป็นกะเพราบ้านเฮาเนาะ
คนละจาน
เฮ็ด
ใบ
ครับคนละจาน
น้ำเนี่ย
อันนี้นี่สิเป็น
ครับผม
เดี๋ยวเข้าเขา
ผักอีตูไทย
เอาไป
บ้านเฮาสิเอิ้นผักอีตูไทย อันนี้สิเป็นใบยี่หร่าครับ
อ่ะเดี๋ยวล่ะ ชื่ออะไรครับผม
นี่
ผมชื่อ ธนพัฒน์ส่งเสริม
ไอ้อิหยังก็ผักอีตูไทย เป็นกะเพราปลาบ้านเฮานะครับ
เอาปลา เออกะเพราปลา
โอ้ยเมื่อคืนไปกินกาแฟ
กะเพราปลานี่เก็บมาจากสวนมันสิมีกลิ่นหอมกว่าแบบในร้านค้า
นอนบ่หลับก็เพื่อว่าไป มีฮอด6 ทุ่ม ไปเกือบไปหน่อยนึง
นะครับเก็บมาจากสวนหลังบ้านนี่แหละครับพี่น้องมันอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั่น
มันจะมาตีสาม ตีสามเลย
อีกจานหนึ่ง
วันนี้มาเบิ่งอุ๋งอิงสอดแจง
กระทะหนึ่งก็สิเป็น
กลัวอะไรที่ใจยัง
ใบยี่หร่าครับ
ก็มันก็ได้นอน3 ชั่วโมงเพื่อน
ผักอีตูใหญ่
มาอยู่กับคนอยู่ต่างประเทศจะมีคน
โอ้
สอง
ย
มาเฮ็ดงานยามมื้อเว้นนี่โอ้ยยาก
เมนูครับ สูตรผัดแห้งครับพี่น้อง
ไปแล้วหัว
ไปมาว่าสิตัวที่พากันเป็นหมอลำไปเลย
ตะวัน ติดอุ๋งอิงให้ก็ติดยาบ้าตัวนี้เขาว่า
แม่น
ปกติก็นั่งฟังเทศน์นะเพราะว่าอุ๋งอิงสอดแจงทุกมื้อ โอ้ย
ทางนี้ก็
ปกติตัวอาจารย์ยอด
กำลังต้นเงินเนาะครับผมเนาะ โดย
ตัวอาจารย์ยอด
แม่เต๋าเนาะครับผมเนาะแม่เต๋าอีหลาหน่อยพี่น้อง
ความด้วยปัญญา ความด้วยปัญญา
ต้นเงินอย่างสวยนะครับผมเนาะตอนนี้บ่าวอีสานถือซองกล่องเด้อพี่น้อง
งามไปตัว
ถือให้แม่เต๋านำ
เงินเพิ่น จะได้บุญไรนี่เราก็เป็นคนมีบุญ
ทางนี้พ่อเอก
เลิกปัญญาเนาะ
กะเพรากบ
วัดเจ็ดกบ
โหผัดเผ็ดกบ
อะไรอย่าง
200
เงี้ย
นี่คือบ่าว
บาท
ว่า
อีสานครับ
ใส่น้องนะครับพ่อ
เบิ่งการทำงานของบ่าวอีสานมานี่ครับ
บ้าน
พึ่งพาอาศัยกันครับพี่น้องนี่คือการพึ่งพาอาศัยกันครับ อันหนึ่งก็เป็นของเพิ่นอันหนึ่งก็เป็นของแม่เต๋าครับ
เหลืองอยู่ทั้งหลังเต็มอยู่บน
ฝากช่องแม่เต๋าด้วย เอาไปว่าจะไปน้ำถนนเขาจะมา
ฝากช่องแม่เต๋าด้วยไม่รู้ว่าช่องแม่เต๋าชื่อช่องอะไรนะครับ
เรื่องงานของเมื่อคืน
สี่หน้าห้าน
FC หน้าห้านครับ
ผมมาขึ้นเนี่ย
ส่วนบ่าวอีสานก็คงจะมีหลายคน
มาแตะพุ่นอ่ะถึงอยู่ดิ
จัดงานอยู่หนองกี่เมื่อคืน
รู้จักนะครับแอดมินเพจปลอมดูอย่างเดียวครับบ่าวอีสานบ้านหนองบัว
จัดการงาน
มื้อนี้ขออนุญาตบ่ดูนะครับ
มื้อนี้บ่าวอีสานบ่ดูดคลิปครับเนื่องจากบ่มีเวลาไปแต่งคลิปบ่มีเวลาไปบรรยายคลิปนะครับพี่น้องขอถ่ายสดๆว่าซั่น
แม่น
แล้วก็สิเอาเวลาไปนั่งเฮ็ดต้นกฐินนะครับ
เห็นไงเนาะกระจกแบบนี้เอามาที่ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเลย
นี่ ใส่เครื่องเข้าไปครับ
ก็มันตามไป
เป็นเครื่อง
ของข้าว
ขี้มินกระเทียม
เที่ยวเป็นเงินข้าง
พริกแห้งครับ นี่
เมนูต้มเผ็ด
ก็เรียกถึงนั่นหรอ
คือกะเพรากบนี่สิเป็นเมนูที่เผ็ดครับ จังค่อยสิบ่คาวนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ หายใจบ่ออกแล้วครับ
มาเบิ่งผัดกะเพราท่านนี้พี่น้องกะเพรากบกับผัดเผ็ดกบพี่น้อง สูตรได้กับพ่อเอก
สูตรแห้ง
สูตรแห้งภาคใต้ว่าซั่นพ่อเอกว่า
สูตรใส่กระทะได้สุด
ใส่ขี้ดินน้ำ
ใส่ขี้มินพร้อม
เหลือง
ยามดี
ควันแกบลงไป
เฮ้ยแต่กินนี่ก็สัมผัสได้พี่น้องว่าต้อง จัดจ้านแน่นอน
นี่คือการปรุงครับ
อร่อยครบสูตร
กินมันมาแล้ว
ของเตรียมต้องกินก่อน
อุ้ยมาสุกเลยว่ะ
นะครับผมเนาะ <coughs> อืม
พระเอก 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 อัน จะขึ้นเฮือนไหมเดือนไหนล่ะ
บ่ทันมีกำหนดครับ
ว่า คุณแล้วอันดินแห้งๆคุณแล้ว
สูตรแห้งสูตรแห้ง
เอามาล่ำมาลงหนึ่งครับว่า
หมอลำกะบ่ว่างดอก
ดินแห้งๆบ่ได้แจกเสียมพี่น้อง
เออ ลดลงได้เนาะ
แมน รถไอ้ความบ่ต้องมี เขาซื้อเตรียมหน่อยมาเตรียมไว้
โอ้โหแจกรถบ่
นี่ครับผมทางนั้นก็เจเตากำลังขมัดเขม้นพี่น้องมือโพงแล้วว่าซั่น
แจกเก็บหน่อยเลย
มือโค้งแล้ว
ได้เบิ่งสภาพมือด้วย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียบแต่มือขึ้นนี่มือโพงแล้ว
อันฐานเพิ่นแข็งโพด
<laughs> เพราะว่าต้นเนาะครับผมเนาะ
เอเตามือโพ่งครับแต่ว่าบ่าวอีสานน้ำตาลขึ้น
มันแข็ง <laughs>
ต้องลูกยางครับ กระสันเวียนหัว
เอาเอาอีกมือหนึงวะ
เอาอีกเครื่องนึงบ่
เก็บกดตัวนั้นบ่
บ่าวอีสานน้ำตาลขึ้นครับเนื่องจากว่านอนหน่อยครับพี่น้องนอนตีสี่ตื่นตีห้า
เอายัง
นอนน้อยแต่นอนนะคุณนะ
ทำเชฟไหม
แห้ง
การที่แก้ปัญหาน้ำตาลขึ้นก็คือเพิ่นไปใส่น้ำลำไยมาแล้วครับ2 ขวด
ลำไยอีหลีเด้อบ่แม่นลำไยนั่นเด้
นี่น้ำลำไยดีๆ
<laughs>
ที่เป็นเขาวันนั้น คือ
2 ขวดเลย
คุณหม่องกันนะ โอ้คน เออคุณหม่องกันนะ ป้าวันนี้ขี่รถ
เรียบร้อยโว้
ขี่มาว่า
เลยบ่
บักไก่นึงก็ว่ามื้อนี้เนี่ย รถออกมานี่
แซ่บบ่แซ่บเลยน่ะ
นึกว่าไปฮอดทุ่งหรือบ่ว่า
สูตรพ่อเอกนี่คือเป็นสูตรที่บ่ต้องซิมครับ
เมื่อคืนนี่ผมก็เลยไป
จิ้มแหน่
รถทัวร์มาโอ้ดงบังมันเลยเหรอตัววะ
ซิม
เรียน
นู่นพอโดนโรงพยาบาลแล้วเข้าตลาดคนเมืองต่อเลย
แซ่บ
ซิมก็คือเก่าแล้วพี่น้องซิมก็บ่ได้ปรุงเพิ่มดอกเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วนะ
ว่ากันเขามานี่บ่หลงดอกเมื่อกี้ผมมาพูดพุ่นหลงเลยค่อยฝากวัดมาทางวัด
ตามด้วยใบกระเพรา
เข้าปลา
กะเพราปลาเนาะครับผมเนาะ
บ่โม่ท่านหาเอาแต่ละเรื่องก็ได้อยู่คงว่า ไปฮอดวัดหาบ่เห็นเลย
ใบกะเพราเน้นๆ
มาวัดมาบัดเขาวัดไม่
ถ้ากะเพราแนวไหนค่ะมันบ่หอม
โอ้ได้แล้ว ได้แล้วโอ้มีเจ็ดได้ต้นดนหรอ
บ่สีไหมบ่
ฮะ ก็ให้เมื่อนั้นมันที่หัดโตผมบอกมือผมเอาประตูมาให้
ไม่ใช่หรอบ่เพิ่น ตรงเจ้าเลย
โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่
เอารับสายแน่เลขา
โอ้ยกลิ่นหอมเลย
สายบ้านเนี่ย
ไอ้เกาหลี
จาน จานก่อน
ถ้าไม่อ้อมขึ้นเครื่องจะงงโทรมาบอกเลย
เอามันก็เกิดเครื่อง
ผัดเผ็ดกบสูตรพ่อเอก
แล้วอีกจานหนึ่งเด้อ
โอ้มีอีกจานหนึงว่าซั่นพี่น้อง
โอ้มันทดลองกันกระทะมันบ่ติดวันบ่ กระทะบ่ติดกระทะบ่ติดน้ำมันมัน
เชฟร้อน
เจ็บร้อน ทดสอบกระทะด้วยตอนนี้ว่ามันบ่ติดเลย
ครับผมก็ ฝาก
กระทะบ่ติด
ติดตามช่องด้วยนะครับ FC หน้าห้าน
บ่มั่นใจเลยเดี๋ยวอีกกระทะนึง
ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำต่ออีกข้างบนนะจ๊ะ เอาอัพโหลดให้นำด้วย
นี่คือเมนู กระเพรากบครับตัวนี้เป็นกะเพราครับ เพราะว่าเป็น ผักอีตูไทยนะกะเพราปลาบ้านเฮาเดี๋ยวเก็บเขาตู้นี่
ธรรมชาติ
เออเดี๋ยวมันสิมีเพิ่นมากินก่อน
งานเก่าเลย
อีกกระทะเนาะครับผมเนาะ
ไม่เป็นผมเลย นี่ดิ ดารานี่ดิ
โอ้นี่บ่
มากินนั่นประทะยืนยันแน่ว่าบ่ได้กินผมอยู่นี่เลย
กบซื้อเด้อพี่น้อง กบซื้อมาเด้อบ่แม่นเดิน ดรสมพงษ์เด้อ
บ่มันกิน
บ่ทันได้อาหารมันไม่บอก ต้องให้อาหาร
สุดยอดเลยพี่น้อง แค่กินนี่ก็ <coughs> แค่กินนี่ก็ฮู้เลยพี่น้องรสชาติ
ต้องเปย์แล้วแหละไอ้ฮักต้องเปย์แล้วแหละจนมือพองหมดแล้วเนี่ย ไอ้ฮักต้องเปย์แล้วแหละ
ดาราดารา เออ ก็เข้าประตูเลยเว้ยเอา
นี่แหละเนาะครับผมเนาะสูตรพระเอกพี่น้อง ครับฝากกดติดตามส่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทางส่องเนาะครับผมเนาะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม